โอ้โหแตกในอย่างนี้ไม้เดียวเลิกเฮียบอกเลยว่าไม้เดียวเลิกพอ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V6 อีกแล้วอยู่เกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเราเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V6 ไว้ด้วยละกันทุกคนครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม มาครับเดี๋ยวเฮียพา ก็กลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีนะทุกคนครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผม มา วันนี้เฮียมาทำเทคนิคเลยครับหรือว่าสูตรลับเฉพาะเฮียหมีกับ เทคนิคสังเกตสาวถ้ำนะครับว่า จะสามารถซื้อ free game ได้หรือเปล่าโดยการ bet 10 บาท auto หมุน50รอบนะครับด้านนอกดูนะครับว่า ถ้ามีกำไรนิดหน่อยนะครับหรือว่าขาดทุนนิดหน่อยสามารถซื้อได้นะครับมาดูกันว่าเทคนิคนี้จะสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าไปลุยกันเลยจัดไปก่อนสโลแกนชอบไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V6 นั่นเอง Let's go มาดูครับ ถ้ามีกำไรนิดหน่อยหรือว่าขาดทุนนิดหน่อยนะครับเราสามารถซื้อได้นะทุกคนแต่สงสัยจะ อย่าดูดนะขอร้อง เอาแล้วไม่มีกำไรแล้วบอดี้เบิ้มไปก่อนหน้าแดงฮะA ครับ K ต่อสวย Y จ่ายตัวอะไรต่อ เขียวไหมแถวแรกโอเค อย่างนั้นแหละสวย เด็กนอกมากล่อง แตกนอกมากล่องเลยจัดไปก้อนโต312 บาทเอ้ยมีกำไรเว้ยมีกำไรเว้ยทุกคนครับ เอ๊บ บอกว่ามีกำไรไม่ได้เลยนะเองเริ่ม หายหัว ตัวแพงมาแถวสองไม่มาจ่ายเจไปก่อนฮะ ลุ้นยากนะทุกคนลุ้นให้ตัวแพงลงนะครับลุ้นยากค่อนข้างยากเลยแหละ โอ้โห ดอกนี้มายังไงทุกคนครับ จัดไปรางวัล super mega 2,200 บาทเฮ้ยดอกนี้มายังไงไว้สอง เฮ้ย โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวมีกำไรแน่นอนอยู่แล้วฮะ กำไรอย่างนี้น่าปั่นนอกมากกว่านะทุกคนครับ เงียว่าน่าปั่นนอกมากกว่าวะ ลูกจับผีจับยัด ลูกผีจับยัดทุกคนครับ วายเขียว ไหลเค ฟ้าไหมไม่ฟ้า ลูกผีจับยัดได้อยู่ดีก็บึ้มมาเฉย มีกำไรแน่นอนอยู่แล้วครับ มีกำไรแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน เขียวไหลต่อ โอ้โหตาแพง แต่คุณน้อยไปหน่อย ไหลเคเฉย หน้าแพงมาสึ จัดไปรางวัลก็ตัว299 บาทเอ้ยนะ แต่ดอกนั้นมันมายังไงวะ เฮียยังสงสัยอยู่เลยทุกคนครับ บึ้มมาเฉยเลย เอาอีกแล้วเขียวไหม ไม่รู้ว่าเขียวต้องมาแล้วล่ะเบิ่มโอ้โหดูดิ มันอยากจะมามันก็มานะ แค่นี้ก็พอออกได้เลยไหมทุกคนครับ จัดไปรางวัลก็ตัว317 บาทขอซื้อสัก 2-3 รอบแล้วกันนะ โอเคมันกำไรอยู่แล้วอย่างนี้น่าซื้ออยู่นะครับมา ซื้อที่500แล้วกันครับไป มาดูกันว่าข้างในจ่ายดีหรือเปล่าถ้าจ่ายดีเฮียบอกว่าไม้เดียวลึก ไม้เดียวลึกได้นะทุกคนครับไปครับ12หมุน พอบอกไม้เดียวจะเลิกเบ้าเลยเลิกเปลี่ยนสวยๆเพื่อนโอ้โหสวยเลยอย่างนี้แจ๋วเบิ่มโอ้โหแต่ ยังคูณถูกอยู่นะเบิ่มไหม นึกว่าจะบึ้มต่อเสียได้มันยังคูณน้อยอยู่เลยครับทุกคนถ้าเกิดคูณหนักๆนี้คือแบบ อ้าวเรื่องนะดอกเมื่อกี้จัดไป268 บาทครับ ไม้เดียวเลิกหรือเปล่าเพื่อน กำไรพอใจเลิกเลยนะ เคไปฮะเปลี่ยนเป็นโอ้โหเปลี่ยนเป็นเคอย่างนี้ไม่สวย จริงๆมันก็กำไรตั้งแต่ปั่นนอกนะ ถามว่าควรเสี่ยงไหมก็ไม่น่าควรเสี่ยงเท่าไหร่นะทุกคนครับเชี่ยวไปฮะ เจแถวแรกมาไหมพ่อไม่มา จัดไปอีก300จัดไปอีก300 J ไหลต่อสวย K ลงมาสวยๆมา คูณ18เข้าไปละ K ตัวแพงมาว่าอย่างนี้ติดเขียวต่อเบิร์ฟ้ามาต่อฮะไหลอย่างนี้สวย ไหลอย่างนี้สวยเอ้ยสั้นไปหน่อยไม่สั้นไปหน่อยละสั้นมาก สั้นจื๋อเลยอย่างเงี้ย จัดไปรางวัล super mega 1,042 บาทครับสวยอ่ะ เอ๊บ เอ โอ้ยคูณ24นะ ไหลมาไม้เดียวเลิกได้ไหมกำโอ้ยแถว2ไม่มีเขียวทุกคนครับ น่าเสียดายนะครับ นึกว่าเขียวลงมาซะละจัดไปที่รางวัล super mega อีก654 บาทฮะ มาไหมแตกใน scatter เบิร์บโอ้โหแตกในอย่างนี้ไม้เดียวเลิกเฮียบอกเลยว่าไม้เดียวเลิกพอ ถ้าคุ้มขนาดนี้แล้วก็แต่อย่าว่าวขอร้อง อย่าแตกมาว่าวนะเขียวมาโอเค ขอร้องอย่าแตกมาว่าวนะอย่าแตกมาว่าว จัดมา252 บาทครับ ต้องมี5ต้องมี3 4 300เท่า400เท่าแล้วนะถ้าเกิดแตกในขนาดนี้แล้วคูณ32นะทุกคนครับเป็นไปได้นะครับ คูณ32นะเฮียบอกเลยครับแน่นจัด จัดมารางวัล super mega 960 บาทคูณ32เอาหรือเฮียบอกเลยว่าไม้เดียวเลิก เฮ้ยอย่าเพิ่งว่าว2ยิ่งคูณเยอะยิ่งจะว่าวนะทุกคนครับ J แถวแรกมาก่อนโอเคสวย10 A ว่ะ คูณ38แล้ว จัดมารางวัล mega 444 บาทเอาเรื่องขอหน่อยขอบึ้มหน่อยขอบึ้มสักดอกหน่อย A ขอบึ้มตัวแพงหน่อยวะ คูณเยอะก็ไม่ค่อยจะจ่ายอย่างนี้แหละนะทุกคนครับ โอ้โหคูณเยอะว่าวเยอะ ตัวแพงแถวแรก10ไปก่อนฮะ มาไหม จัดมา324 บาทแต่ 8,000 นี่ก็เยอะนะทุกคนครับ น่าจะไม่จ่ายแล้วครับคูณไป44ละ คูณเยอะไม่ค่อยจ่ายนะครับตามสไตล์ค่าย PG ทุกคนครับพอเลิกละเฮียไม่เอาละเฮียไม่เอาละเฮียกลัว ก็กำไรมา 7,000 นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะทุกคนกับสล็อตต้นเดือนอย่างนี้นะครับเฮียพอเลิกเลยละกันโอเควันนี้เฮียพาพวกเองมาวาร์ปเกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองก็สามารถใช้ได้นะครับจริงๆมันก็มีกำไรตั้งแต่ปั่นนอกกันนะจาก bet 10 บาท auto 50 รอบนะครับดูสังเกตการนะครับว่ามีขาดทุนนิดหน่อยหรือว่า กำไรนิดหน่อยสามารถซื้อได้นะครับก็สูตรนี้เทคนิคนี้สามารถใช้ได้ ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวเชียวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V6 ไว้ด้วยละกันครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเวอร์เจอกันใหม่ วัยรุ่น